อ๋อสัตหีบ
สัตหีบครับ
สัตหีบ สัตหีบนี่พี่ยงก็ไปบ่อยไปดำน้ำ
จริงไหมพี่ยง
ใช่ ใช่ใช่ใช่นะฮะอ่ะมาถามพี่มินบ้างดีกว่าคำถามแรกเลย ทำไมคนอื่นเป็นน้องเฟรมน้องเจ น้องอาโป พอเป็นมินปุ๊บเป็นพี่มิน แม้แต่ไม่แม้แต่ทีมงานที่มาบีบผมบอกให้เนี่ยเดี๋ยวคำถามเนี้ยถามพี่มินนะครับ เอ๊ะผมว่า คือเขารู้กันไปทั่วเลยแล้วว่าเราเป็นพี่ อ๋อพี่มินเป็นชื่อ
เป็นชื่อครับ
เป็นชื่อเหรอ
เป็นชื่อที่พี่ยงเขาประทานให้
อ๋อ
อ่า
คือพี่นี่ไม่ใช่หลักแบบการเป็นพี่เป็นน้องอะไร แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยชื่อพี่มิน
ฉันแค่ต้องการให้ความเธอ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 แค่เพียงผู้เดียว โอ้โอ้โมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียวมาโมนาลิซา ฮอตขนาดนี้เธอลองคิดดูฮอตไปอีกแล้วแต่ that is you รับซีว่ามันเท็จดีว่าที่ฉันมีอยากให้เธอรู้ แสนล้านปีฉันก็คงจะรอถ้าต้องการก็เพียงเธอแค่บอกเพราะมีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมให้หมดทุกสิ่ง Help ช่วยทีฉันคิดถึงเธออีกแล้วแทบบ้าฉันควรต้องทำไง Oh hell อย่าเลยหากวันนี้จะพบกันใหม่ Oh เธอจะจำฉันได้หรือเปล่า Here you are the one for me I'll get to you tonight I am only one of many On your mind Get straight to limit down One two three four five six seven eight nine ทะยานขึ้นไปข้างบนที่มีดาว One two three four five six seven eight ไม่มีความกลัวมากมาย หัวใจฉันมี mission แค่มองขึ้นไปข้างบน ความแรงเป็นไฟลุกโชนทะยานขึ้นไปข้างบนที่มีหัวใจฉันมี mission แค่มองขึ้นไปข้างบน เราแรงเป็นไฟลุกโชน Yeah ติดเครื่องพร้อมแล้วที่ยานไปสุด This is my galaxy ไม่มีทางที่จะฉุด Look around me don't care baby พวกเรื่องของกระบะไม่ต้องจับที่จะดูความจริง เราจะมีความหมาย Yo ถ้าไม่ได้ลองก็ไม่รู้ มันเป็นยังไงก็ต้องไปให้มันรู้ ไม่ต้องมัวมาเขินอายพูดไปอย่างมันน้ำลายเธอก็ชอบฉันมากมาย เธอจะรักฉันบ้าตายไม่ต้องมัวมาเขินอายเธอชอบฉันมากมาย
ที่เป็นคนธรรมดาเหมือนวาเลนไทน์เธอคือวันเล็กๆที่ไม่เคยธรรมดาเป็นคนธรรมดาที่ห่วงกันทุกเวลา
หลายไม่ได้คิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพูดนกพิราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบฉันไปอยู่ตรงหน้าฉันไปหาแน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะเป็นสิ่ง
เธอจะคิดยังไง แค่คิดถึงฉันเอาไว้ ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ได้แค่นี้ก็เมื่อเธอนั้นห่างไปแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ก็ มีเธอ ช่วยดูแลกัน
For you tonight. Ooh, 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 ooh. Yeah, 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 yeah.
สุดยอด
เอาไปสองรอบ
อ๋อมีสองรอบเหรออ๋อขอโทษขอโทษ แต่ก็คือซ้ำเดิม เมื่อกี้ที่พยายามนับอยู่ โอเค ครบอ่า โอเคปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บครบนะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณ DICE มากเลยนะครับที่